สวัสดีครับมาพบลุงอ้วน789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนจะพามาดูงานติดตั้งซับบ็อกใน Suzuki XL7 นะ XL7 วิธีติดตั้งซับบ็อกเนี่ยเขาทำกันยังไง ติดไว้ตรงจุดไหน แล้วสายเขาเดินยังไงวันนี้ลุงอ้วนจะพาดูซับบ็อก 8 นิ้ววางใต้เบาะนะวิธีการติดตั้งทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนอื่นเรามาดูวิธีถอดกัน วิธีถอดเนี่ยเราจะดันชุดสวิตช์แอร์เนี่ยให้มันหลุดออกมาก่อน เพราะว่า ตรงใต้วิทยุเนี่ยเขาจะมีน็อตอยู่ 2 ตัว ไขน็อตออก 2 ตัวก็สามารถถอด ตัววิทยุนี่ออกมาได้เลย ส่วนชุดของสายนี่ก็มี ไม่เยอะ ก็จะมีชุดปลั๊กสีฟ้าๆเนี่ยนะเป็นชุดสายไฟ ชุดสายไฟสายลำโพงครบทุกอย่างเลยของตัวนี้ ส่วนปลั๊กสีเขียวนี่เป็นกล้องมองหลังอุปกรณ์พวกนี้เราไม่ต้องสนใจนะเราจะจำเอาสายลำโพงที่ปลั๊กสีฟ้าๆเนี่ยนะสายลำโพงของชุดหน้า เพื่อที่จะเอาไปเป็นสายสัญญาณของซับบ็อกเดี๋ยวมาดูวิธีการเดินสายไฟนะซับบ็อกเนี่ยต้องมีสายไฟจากแบตเตอรี่ไปเส้นหนึ่ง เพื่อไป standby ที่ตัว ซับบ็อกเอง เวลามีสัญญาณเข้ามาเนี่ยตัวซับบ็อกมันจะ switching เปิดทันที สามารถที่จะฟังซับบ็อกได้เลย วิธีการเดินสายก็เดินเข้าตามช่องตามรูของเขา ก็เดินเข้ามาหาซับบ็อกที่วางอยู่ใต้เบาะด้านซ้าย สายไฟก็ ขนาด เบอร์ 8 square mil ก็เดินเข้ามา จุดหมายก็คือที่ ซับบ็อกสายที่เราจะเดินมีอยู่ 2 อย่างคือไฟจากแบตเตอรี่กับ ground ส่วนสัญญาณเนี่ยหรือไฟรีโมทเนี่ย เราจะใช้ High to Low ที่มากับตัวเครื่องเนี่ยเพื่อไปทำหน้าที่เปิด ซับบ็อกเองเลยนะอันนี้นะที่เขาเรียกสาย High to Low นะอันนี้จะต่อไปที่วิทยุ นะโดยมีปุ่ม Auto Power On เนี่ยเป็นตัว ช่วยในการ สั่งงานให้ ตู้ซับบ็อกมันเปิด เดี๋ยวลุงอ้วนพามาดูวิธีการเดินสายไฟนะสายไฟเนี่ยเดินจากแบตเตอรี่เลย โดยมีฟิวส์กันช็อตนะดูดีๆนะฟิวส์กันช็อตตัวนี้ต้องใส่นะน้องๆหลายคนต้องดูไว้นะ รถเราราคาแพงนะอย่าไปต่อแบบไม่ต้องใส่ฟิวส์นะ ก็เดินเข้ามาถึงข้างในเลยนะส่วนสาย สีขาวกับสีดำหรือสีเทากับสีขาวเนี่ยนะเป็นสาย High to Low เดี๋ยวลุงอ้วนดึงขึ้นมาให้ดู อันนี้ก็จะมีบวกกับลบให้จำมาจากตัววิทยุเลยนะเป็นบวกกับลบซ้ายขวาเลย ส่วนสายไฟเนี่ยเห็นไหมลุงอ้วนต่อเข้าแค่ 2 เส้นมีสายแบตเตอรี่ส่วนสีดำเนี่ยก็เป็นสาย ground นะสองเส้นฉะนั้นนะก็สามารถเปิดซับบ็อกได้แล้วหลังจากที่เราต่อเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเปิดวิทยุดูนะว่าเสียงออกซับบ็อกไหมมีเคล็ดลับนิดนึงนะถ้าสมมุติว่าเราเปิดซับบ็อกแล้วเนี่ยซับบ็อกกระพือแต่ไม่มีเสียงเบสให้เรากลับสายลำโพงข้างหนึ่งกลับบวกเป็นลบ ของสายลำโพงข้างหนึ่งแล้วฟังดูว่าเสียงมันออกแรงไหม นะมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในกรณีที่เราไม่มั่นใจเรื่องสายลำโพงนะสายลำโพงเขาเรียกกลับบวกลบกลับสายก็ใช้งานได้แล้ว โอเคเรียบร้อย นะใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วยนะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะโอเคขอบคุณมากครับ